สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมสาคูต้ม 3 สีคลุกมะพร้าวน้ำตาลงาดำทำง่ายรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครเอาไปทำตามติดใจแน่นอน เดี๋ยวเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราผสมสีในน้ำเปล่าค่ะ ใช้น้ำเปล่าแก้วละ 70 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็หยดสีผสมอาหารลงไปค่ะ มีสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดงสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้ทำทั้งหมด 3 แก้วค่ะ น้ำแก้วละ 70 มิลลิลิตรเท่ากัน เทใส่ลงไปในสาคูเม็ดเล็กสีขาว สาคูนั่นถ้วยละ 40 กรัมค่ะ ทั้งหมด 3 ถ้วยนะคะ นี่นะคะ ได้แล้ว 3 สี 3 ถ้วย แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาที ช่วงเวลานี้ให้เรามาคั่วงาค่ะ ใช้งาขาว 1 ช้อนโต๊ะ งาดำ 1 ช้อนโต๊ะ คั่วไฟอ่อนผสมกันลงไปเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ จนกว่างาขาวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนวลก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊ส แล้วก็นำไปใส่ภาชนะพักไว้ ต่อด้วยการนึ่งมะพร้าว วิใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดขาวค่ะ 100 กรัม ขึ้นนึ่งไฟกลางเป็นเวลา 15 นาที การนึ่งมะพร้าวให้สุกเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือในระหว่างวันมะพร้าวของเราจะไม่บูดง่ายค่ะ สุกแล้วนะคะ ยกลงไปพักไว้ แล้วก็มาดูในส่วนของสาคูที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วให้เราเริ่มหยิบขึ้นมาปั้นได้เลยวิธีการปั้นก็ง่ายๆเลยนะคะ หยิบขึ้นมาปั้นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกๆ 1 ลูกเนี่ยให้มีขนาดเท่ากับเม็ดบัวลอยค่ะ ก็จะพอดีคำนะคะ ลูกเล็กๆ พอดีคำ ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทุกสี แล้วเราก็นำมาต้มค่ะ วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้ว ใส่น้ำลงไปเยอะๆ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ให้เราใช้ไฟกลางในการต้ม เทลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกให้เราคนนะคะ คนแค่แป๊บเดียวเพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเม็ดไหนสุกเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมานี่นะคะ เริ่มลอยขึ้นมาแล้ว รอให้ลอยจนครบทุกเม็ดค่ะ พอลอยครบทุกเม็ดแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เราต้มต่อไปอีกเป็นเวลา 1 นาที เพื่อให้แน่ใจว่าเขาสุกดีถึงด้านใน แล้วก็จึงปิดแก๊สนะคะ พอปิดแก๊สแล้วเนี่ย ให้เราเตรียมน้ำใส่กะละมังมาค่ะ อันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ ตักเม็ดสาคูของเราลงไปแช่ในน้ำเลยค่ะ เพื่อที่ให้เม็ดสาคูเนี่ยคลายความร้อนนะคะ เม็ดสาคูของเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีก็หายร้อนแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นมาใส่กระชอนสะเด็ดน้ำนะคะ เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำให้ดีเลย เราพักไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อน ไปคลุกมะพร้าวกันค่ะ นี่ก็เป็นมะพร้าวที่เรานึ่งไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ใส่กะละมังผสมเลย ตามด้วยงาดำงาขาวที่เราคั่วไว้ค่ะ ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือป่น 1/8 ช้อนชา มีแค่นี้นะคะ ใช้ทัพพีคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนำสาคูมาเลย ที่เราสะเด็ดน้ำไว้นะคะ เทใส่ลงไปแล้วคลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง คลุกให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ เป็นไงคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆ สำหรับอันนี้ถ้าใครจะทำขายวิขอแนะนำว่างาดำงาขาวคั่วน้ำตาลทรายเกลือป่นคลุกใส่ถุงแยกไว้นะคะ เอาไว้ให้คนซื้อเขาไปเทคลุกเองค่ะสำหรับเราแค่นำสาคูคลุกใส่มะพร้าวก็พอลองชิมกันดูค่ะ เนื้อสาคูมีความนุ่มหนึบเด้งๆนะคะ แล้วก็รสชาติของมะพร้าวน้ำตาลงาด้านนอกเนี่ยหวานมันหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านลองไปทำกันดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอน ทำกินได้ ทำขายดีค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ